เสา <laughs> ครูจิลองลุกขึ้นเอาหลังเอาหลังถูถูเสาเลยมันจะตื่นทันทีเลยนะ <laughs> หลวงพ่อพบเคล็ดลับไปบอกให้เจ้านุ <laughs> กินยาต้องไปนอนนะ กินยาต้องไปนอนให้ให้หายง่วงไปกินยาแก้หวัดเลยหลวงพ่อตากฝนทั้งวันไม่เห็นเป็นหวัดเลยวันนี้นะ <laughs> อันนี้ถูกฝนนิดๆหน่อยต้องไปตากฝนแบบหลวงพ่อนะนะหลวงพ่อเห็นฝนไม่ได้แก้ ไอ้เสื้ออังสะ ไปตากฝนโอ้มันมีชีวิตชีวามากนะได้รับความเย็นฉ่ำของน้ำฝนนี่นะ เพราะนั้นเองก็เราต้องอยู่ใกล้กับธรรมชาตินะ ถ้าอยู่ไกลธรรมชาติแล้วมันก็จะเป็น ปฏิปักษ์เป็นศัตรูกับธรรมชาติเราจะอยู่ลำบาก เวลาแดดออกมาให้ตากแดดเวลาฝนตกมาให้ตากฝนเวลาลมมาให้ลุยลมเวลา ดินมาให้ลุยดินไปนะทำงานกับดินเดินกับดินอย่างเงี้ย โอ้วันนี้ขนทรายอาการหนักเงินเนาะนะ ยกระดับน้ำขึ้นอีกประมาณห้าสิบ น้ำเปี่ยมคลองเลยนะ นั่นก็เลยว่า เราต้องฝึกฝนให้ตนเองมีคุณค่า ด้วยการมี ศรัทธา มีความเพียรมีสติสมาธิปัญญา ดังนั้นเองคนเราเกิดมามันก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยลักษณะที่บางคน ทำตนให้ไร้ค่าแต่มีราคา เช่น คนบางคนไปขายตัวนะ บางคนไปขายแรงงานใช่ไหม นะบางคนก็ไปขายของ อ่าที่มีอยู่ที่เราจะเอาไป ของไปขาย แต่บางคน ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปขายของขายอะไรบางคนขายฝีมือนะเช่นว่าทำอาหารเป็น ทำอันนั้นเป็นทำอันนี้เป็นขายอันนี้เขาเรียกว่าใช้วิชา ไม่ต้องเอาของที่มีอยู่ขายแต่ว่าทำในสิ่งนั้นขึ้นมา ก็ทำให้เขามีอยู่มีกินเพราะนั้นต้องฝึกวิชา ให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง รู้สิ่งเดียว รู้สิ่งเดียวอย่ารู้หลายอย่างแต่ให้รู้ให้ชำนิชำนาญเรื่องนั้น สมมุติว่าเราจะรู้เรื่องของ กรรมฐาน ก็ศึกษาแต่เรื่องกรรมฐานอย่างเดียว เราจะรู้เรื่องของ อาหารการกินก็ศึกษาเรื่องนั้นให้ชำนาญนะ ถ้าเราทำอาหาร ร้อยอย่างแต่ไม่อร่อยสักอย่างแต่ทำอาหารอย่างเดียวอร่อยที่สุดคนชอบเอาอย่างเดียวก็พอแล้ว นะร้อยอย่างขายไม่ได้สักอย่าง <laughs> มันไม่อร่อยแต่ทำอย่างเดียวให้ดีที่สุดกลับขายได้ดีเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะด้วยการฝึกฝนฝึกวิชา ฝึกวิชาอะไรบ้าง ฝึกวิชาที่ทำอย่างไรที่เราจะสะอาด ฝึกวิชาสะอาด ทำอะไรเราถึงจะสว่าง วิชาอย่างนี้เป็นวิชาพุทธเจ้า ทำอย่างไรใจเราถึงจะสงบ เนี่ยอันนี้ก็เป็นวิชาวิชา วิชาจารณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ดังนั้นในการปฏิบัติด้วยการเจริญสติแบบนี้ถึงบอกว่าเราใช้ การเคลื่อนไหวทุกทุกระดับ ของกาย นะตั้งแต่หัวจรดเท้าเท่าที่เราระลึกได้นะลึกได้เท่าไหร่เท่านั้น และในการเคลื่อนไหวของกายในขณะนี้การเคลื่อนไหวของกายออกมารูปแบบไหนบ้าง การเคลื่อนไหวของของอาการของกายมีอาการอะไรบ้าง ก็ให้รู้นะเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงให้รู้ชัดๆให้รู้ชัดๆหนักเบา ถ้าเรารู้สิ่งนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการบำบัด ความสบายความไม่สบายของกายของใจ ซึ่งก็ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปไปเรียนจากตำราเลยใช่ไหม เรียนกายจากการเคลื่อนไหว ไม่ต้องไปเรียนจากตำราเวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเนี่ยต้องไปอ่านตำราไหมถึงจะจะรู้ไม่ต้องใช่ไหมตามรู้ แล้วเวลาจิตของเรามันรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ดีมันรู้ความรู้สึกนึกคิดก็ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเรียนมันเป็นตำราให้เราอยู่ในตัวเสร็จนะ แล้วก็อารมณ์นะขณะนี้อารมณ์ดีหรือไม่ดีอารมณ์มีกี่อย่าง เมื่อวานบอกกายมี ความอาการทางกายมีสามอย่าง หนักเบา หรือสบายไม่สบายเฉยๆอาการของเวทนาก็ ชอบใจไม่ชอบใจเฉยๆอาการของจิตก็ <coughs> ดี ไม่ดีเฉยๆนะ อาการของอารมณ์เป็นยังไง เศร้าหมองผ่องใส เบิกบานหรือหดหู่ นี่อารมณ์ตรงนั้นนะเบิกบานหดหู่ง่วงเหงาหอนอนหรือ หดหู่หรือฟุ้งซ่านนะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แต่ละอย่างละอย่างเป็นไปแค่สาม เราก็ศึกษามันไปนะ ดังนั้นเองการเก็บเกี่ยวเอาความรู้ที่เกิดจากกายจากเวทนาจากจิตจากอารมณ์เนี่ย ด้วยการใช้สติสัมปชัญญะเป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นการฝึกสติสัมปชัญญะจึงทำได้ตลอดเวลานะตั้งแต่หัวจรดเท้า และการได้ทำงานนะ การได้ทำงานเราก็จะเห็น คือถ้าหากทำงานด้วยความเร่งรีบไม่ใส่ใจเนี่ยเราก็จะ หนักเหนื่อยและได้รับบาดเจ็บ แต่การทำงานอย่างที่ได้กล่าวแล้วว่าทำไปดูหนักดูเบามันก็จะไม่หนักไม่เบา แต่ถ้าหากเราไม่ได้ดูหนักดูเบาไม่ดู ความรู้สึกทางกายก็รู้สึกหนัก นะและงาน ก็จะกลายเป็นสิ่งทรมานสำหรับเรานะ เพราะนั้นเองในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิค วิธีการ นะแล้วอย่ากลัวคนเราเนี่ยตกเป็นทาสของความกลัวนะ ในภพภูมิของความกลัวเนี่ยเป็นภพภูมิของอะไร ภพภูมิของคน ไม่ใช่ เวลาเราพวกนกเนี่ยเราไปอยู่ เราเดินเข้าไปหามันมันมันยืนให้เราจับไหม นะพวกหมูหมากาไก่พวกนี้นะ มันมันขี้กลัว เพราะนั้นอารมณ์กลัวเป็นอารมณ์ของสัตว์ เพราะนั้นเราจะต้องเอาความกลัวออกจากแต่ว่าในระดับมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ได้กลัวคนนะมันกลัวอะไร กลัวไม่มีอยู่กลัวไม่มีกินกลัวไม่มีเงินไม่มีทองกลัวไม่มีลูกไม่มีผัวกลัวไม่มีทรัพย์สมบัติกลัวไม่มีคนเคารพนับถือกลัวสารพัดกลัวกลัวอย่างนี้ซึ่งสัตว์มันไม่มีกลัวแบบนี้แต่คนมี ใช่ไหม เนี่ยเพราะนั้นในภพของความกลัวท่านใช้คำว่ามัจจุมาร ถ้ามัจจุแปลว่า ความกลัวนะ มัจจุ มัจจุมารมารคือความกลัวเพราะความกลัวจึงเป็นมารขัดขวาง นะมารขัดขวางขัดขวางอย่างนี้โอ้ไม่ไปผมกลัวกลัวอะไร อ่ะ กลัวผีบ้างกลัวงูบ้างกลัวนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ของหลวงพ่อเทียนที่ท่านสอบอารมณ์หลวงพ่อเทียนอันหนึ่งว่า ว่าถ้าท่านกลับบ้านเนี่ย ในสมัยนั้นระยะทางระหว่าง วัดโศกป่าหลวงไปถึง มาถึงเมืองเลยเนี่ยมันต้องเดินผ่านป่าผ่านเขาบางแห่งไม่มีรถ ท่านถามบอกว่าถ้าท่านเดินกลับบ้านเนี่ย ได้ทราบจากชาวบ้านว่าป่านี่มีเสือเจ็บ ท่านจะกล้าผ่านไปไหมตามทางเส้นนี้ คำว่าเสือเจ็บหมายความว่าเสือที่มันดุที่สุดถ้ามันเจ็บแล้วหมายความว่ามันมันมันเห็นอะไรมันกัดหมดนะมันดุมาก หลวงพ่อเทียนว่ากล้า กล้ากล้าไปเอ้าไม่กลัวเสือนะ ตอนนี้มันยังไม่ไม่มีเสือ แต่ไปถึงตรงนั้นมันเสือมันอาจจะไม่มีก็ได้ ตอนนี้มันอาจจะไม่มีแต่เขาว่า ผมไปดูก่อน นะ เพราะฉะนั้นความกลัวนี่หลอกเราได้โอ้ไม่ทำกลัวอันนั้นโอ้ไม่ทำกลัวอันนี้ เราไปทำดูก่อนก็แล้วกันนะมันอาจจะไม่มีก็ได้ นะ นะ อันนั้นเองก็อันนี้ความกลัวทำให้เราไม่กล้า ทำเราไม่อาจหาญ ไม่กล้าลงมือทำนะหลายคนที่ลองลองใช้งานดูนะ ก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นมันยังไม่ถึงมันอาจจะไม่นั่นก็ทำไปก่อนแล้วกันเออกลัวมันจะไม่ดี กลัวเอาไม่ต้องกลัวทำไปดูว่ามันจะเป็นยังไงต้องเอากันขนาดนั้นเลยอย่างนั้น ไปผมกลัวฝนตกอ่ะตอนนี้มันยังไม่ตกไปดูก่อนก็ได้นะ ดังนั้นเราอย่าให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคชีวิตของเรา นะ หรือบางคนบอกว่าโอ้ทำไม่ได้ก็ยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะก็ทำไปดูก่อนว่าเป็นยังไง วันวันก่อนกัน ว่า ท่อมันหลุดไปต่อท่อตรงนั้นน่ะไปเอาตะปูมา ก็ต้องไปหาไปหาตะปูไปหาค้อน ก็ยังไม่ไปดูเลยมันหลุดยังไงต้องไปดูก่อนค่อยไปหาถูกหลวงพ่อก็เลยรอนานหลวงพ่อเลยไม่หลวงพ่อไปดูแล้วก็เลย จับมาใส่กัน แล้วก็ เอาไม่ต้องเอาตะปูเกลียวแล้วเอาตะปูธรรมดาต่อเข้าไปเอาลวดที่มันใกล้หัวท้ายมัดใส่กันอ้าว มันใช้ได้เพราะนั้นเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราจะไม่ทำด้วยความคิดเพื่อไปเอาผ้ามาเช็ดน้ำหน่อยผ้าไม่มียังไม่ได้ไปบอกผ้าไม่มีไม่ต้องไปดูก่อนมีจริงไหม เอออย่างเงี้ยคือคือ ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราต้องทดสอบทำลงไป คือลักษณะของความเป็นเป็นกลางเราต้องเป็นคนที่ทดสอบนะ ทดสอบอย่าอย่าเพิ่งปฏิเสธว่ามีทำไม่ได้ไม่มีอะไรพวกนี้จะเป็นคำที่กั้นสกัดกั้นโอกาสของเราได้เรียนรู้ เออไหนผมลองดูอาจจะทำไม่ได้หรือได้อาจจะทำได้ก็ได้ขอลองดูเออผ้าอาจจะมีก็ได้ขอไปดูก่อน เออตรงนี้อาจจะทำไม่ได้แต่ขอลงมือก่อนอาจจะทำได้ตรงนี้นะ ซึ่งมันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ใช้ฝึกฝนสติปัญญา ถ้าคนมีทัศนคติสุดโต่งว่าไม่ได้ไม่ดีไม่มีไม่เป็นอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่เนี่ยมันจะเป็นสกัดกั้นโอกาสของเราได้สร้างสติปัญญาสกัดกั้นโอกาสของเราได้ได้เจริญได้เจริญความกล้าหาญนะ ดังนั้นเองก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆในการยกมือนะ บางคนโอ้ทำไม่ได้ ไหนลองทำดูนะมันเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอะไรไปลองทำดูนะก็ต้องต้องยืนยันกันอย่างนั้น ดังนั้นตั้งแต่ทำเรื่องนี้มาแล้วเห็นรู้จักมนุษย์มากขึ้นนะ แล้วเห็นช่องทางที่จะทำให้คนทั้งหลายเนี่ยพ้นจากทุกข์ได้ นะสมมติในร้อยคนเนี่ยจะมีจะมีอย่างน้อยห้าคนหรือสิบคน ที่อยากทำที่อยากพิสูจน์ นะ อยากจะศึกษาอันนี้หมายความคนเนี่ยก็จะมีโอกาสวาสนาในการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นก็เลยว่าบางคนก็ว่าหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่อ คนอะไรก็ สอน